สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ รีบขายเลยนะครับ คลิปนี้มีเหรียญมีธนบัตรย่อยๆนะครับ เอาชุดนี้ก่อนละกันนะครับ ธนบัตร สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับ อันนี้เป็นสภาพผ่านใช้ละกันนะครับ นี่นะครับก็ยังสวยอยู่ ธนบัตร สิบ บาท หนึ่งใบนะครับ นี่นะครับธนบัตร สิบ บาท หนึ่งใบ แล้วก็ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ช้างแดง หนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็ตีเป็นสภาพผ่านใช้ละกันนะครับ สองใบนะครับ ขายคู่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะสองใบนะครับ รายการแรกนะครับ สองใบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับ เผื่อมีสมาชิกใหม่เข้ามารับชม ทุกรายการมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ นะส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ รายการแรกนะครับ <coughs> ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ช้างแดง หนึ่งใบ สภาพตีเป็นผ่านใช้ แล้วก็ธนบัตร สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับ ใบละ คู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีใครที่รับซื้อหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ซื้อของผมไปก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเอาไปขายช่องที่เขารับซื้อหลักหมื่นหลักแสนนะครับ กำไรแน่นอนนะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ธนบัตรกันต่อนะครับ เอาเหรียญก่อนดีกว่านะครับ <coughs> ผมมีเหรียญตัวติดนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ เป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นเก่าเก็บนะครับ เป็นเก่าเก็บนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทตัวติดนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ นักสะสมก็น่าจะรู้นะครับ นี่นะครับสามเหรียญนะครับ สามเหรียญ ขายเหมาเลยแล้วกันนะครับสามเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตกเหรียญละเท่าไหร่เพื่อนๆลองคิดดูนะครับก่อนหน้านี้เล่นกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเป็นวาระนี้นะครับตัวติด นี่นะครับหนึ่งบาทตัวติดนะครับวาระนี้จะจะแพง แพงแพงลำดับต้นๆของเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะครับ ขายเหมาไปเลยนะครับสามเหรียญสภาพเก่าเก็บนะครับ สามเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับ เป็นเหรียญ ห้าบาท เรือหงส์ปีสามสิบ นะครับก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ยี่สิบเหรียญนะครับเดี๋ยวดูสภาพ คร่าวๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาอันนี้เป็นคราบ เล็กน้อยนะครับคลาสภาพไปนะครับสภาพสวยๆก็มีนะครับ ปีสามสิบ ปีสามสิบ ยี่สิบเหรียญนะครับ <coughs> นี่นะครับห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์ ยี่สิบเหรียญ ก็เป็นเป็นสภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้นะครับ ปีสามศูนย์ ยี่สิบเหรียญแล้วก็ มีปีสามหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ อ่านี่ปีสามหนึ่งนะครับหนึ่งเหรียญทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับสามศูนย์ ยี่สิบ สามหนึ่ง หนึ่งเหรียญชุดนี้ขาย สองร้อยห้าสิบบาท นะครับอันนี้ก็ตกเหรียญละสิบบาทอันนี้ขอขอเหรียญละห้าสิบแล้วกันนะครับ อ่าสอง อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับอันนี้ยี่สิบ ปีสามหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ อ่าก็ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการสุดท้ายนะครับเป็นธนบัตร สภาพวินเทจนะครับอันนี้เดี๋ยวขายเหมาเลยนะครับ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวดูสภาพก่อนนะครับอ่าเป็นสภาพ ผ่านการใช้งานทุกฉบับนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆพิจารณาก่อนนะครับสภาพตามนี้เลยนะครับ ธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบ นะครับ ธนบัตรห้าบาท หนึ่งใบนะครับ นี่นะครับเป็นรอยตามนี้เลยนะครับตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็ธนบัตรยี่สิบบาทนะครับ ด้านหลังเป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยปรินะครับ ไม่ถึงกับขาดนะครับแต่ว่ามีปริตรงตรงนี้นะครับเอาว่าเป็นสภาพวินเทจแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่าใบที่สาม ใบที่สี่ อันนี้เป็นธนบัตรสิบบาท สี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับธนบัตรสิบบาทสี่ใบ รวมทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดใบ อขอขายขายเหมาเลยนะครับเจ็ดใบสองร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับ นี่นะครับเจ็ดใบสองร้อยแปดสิบบาทนะครับแล้วก็ห้าบาทเรือหงส์ชุดนี้สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ ชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ชุดนี้ หนึ่งบาทตัวติดนะครับสภาพเก่าเก็บสามเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีรีวิวแบ่งปันประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้แล้วด้านขวามือของจอนะครับ ต้องการซื้อเหรียญติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับคอมเมนต์ใต้คลิป อาจจะไม่ทันคนอื่นนะครับเน้นติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ